ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นการปฏิรูปการเดินทางของ คนที่ใช้ขนส่งสาธารณะหรือแม้กระทั่งการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลในกรุงเทพนะครับก็ถือว่าเป็นจุดหมายเบื้องต้นในการปฏิรูปนะครับระบบขนส่งสาธารณะนะครับสิ่งที่ผมก็ต้องช่วยกันขบคิดต่อก็คือว่า ในช่วงที่จะเริ่มทำยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยนะครับก็ผมว่าก็เป็น ภาระหน้าที่ของกระทรวงคมนาคมในการที่จะ forecast ล่วงหน้าว่าโอเคถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารน่าจะเพิ่มขึ้นในช่วง peak hour เนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ต้องมีการไปเจรจากับทางโอเปอเรเตอร์ที่ให้บริการรถไฟฟ้าว่า สามารถที่จะเพิ่มตู้ได้ไหมหรือถ้าเพิ่มตู้ไม่ได้เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มความถี่ในการ ให้บริการในช่วง rush hour เช้าเย็นได้หรือไม่เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว พี่น้องประชาชนหรือว่าผู้บริโภคเองเนี่ย
กลายเป็นเดือดร้อน overload
ใช่ครับ overload ไปออกันนานนะครับไปคือผมคิดว่าในช่วงต้นเนี่ยมันต้องมีการ
รับมือกัน
รับมือเรื่องพวกนี้กันอย่างดีระดับหนึ่งนะครับสถานีใดที่มีผู้โดยสารเยอะจะบริหารจัดการผู้โดยสารที่รอรถไฟฟ้าอย่างไรเนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ต้อง
ครับ
เริ่ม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 เตรียมความพร้อมกันได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็นหัวใจสำคัญ
เดี๋ยวผมผมตอบทีละอันเลยนะครับ
ตอบได้เลยได้เลยฮะอ่ะ
คือคือตอนนี้ตู้ของรถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมีสาม สามตู้ใช่ไหมตอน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 
อ่ะหลักๆแล้วจะเห็นวิ่งกันอยู่สามตู้
ตอนหนึ่งเที่ยว
ครับ
ทีนี้ตัวสถานีเราเนี่ยเรามีความพร้อมที่จะรองรับได้เนี่ยหกตู้เลยด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าถ้ามันไปเปลี่ยนไปเป็นจากสามตู้ไปเป็นหกตู้เนี่ยมันต้องใช้เงินในการลงทุน
อืม ครับ
นะครับในการทำประตูปิดเปิดในการทำสถานีต่างๆนานาเนี่ยนะครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยเพื่อให้โครงการตรงนี้เกิดได้เร็วก็คือเราเพิ่มจำนวนขบวน
อ๋อเพิ่มความถี่ไปก่อน
นะครับ เพิ่มจำนวนขบวน
อ่าเพื่อที่จะได้ยังไม่ต้องลงทุนโครงสร้าง
เรามีการสั่งไปแล้วนะครับอย่างรถไฟฟ้าที่มีปัญหาคือสายสีน้ำเงินเนี่ยเราสั่งไปแล้วก็น่าจะประมาณปลายปีหน้าต้นปีหก หกปลายปีหกเก้าต้นปีเจ็ดสิบอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้เริ่มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลัก
ขอขอโทษนะฮะที่บอกสายสีน้ำเงินมีปัญหาคือมีปัญหาอะไรฮะ
คนแน่น
อ๋อโอเคโอเค
คนแน่นคนคนคนขึ้นเยอะแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากที่ถ้าโครงการนี้ได้เริ่มเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเราเตรียมไว้แล้วว่าเราจะต้องให้รถทั้งหมดของทางรถไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยวิ่งให้มันถี่ขึ้น
โอเค อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากของเดิมสมมุติว่าห้านาทีมาหนึ่งคันมาหนึ่งขบวนหลังจากนี้อาจจะเป็นสามนาที
ครับ อืม
นะครับเพื่อให้มันวิ่งให้ถี่ขึ้นประชาชนอาจจะชอบมากขึ้นก็ได้ว่าพอไปถึงปั๊บคุณอาจจะไม่ต้องรอไม่ต้องรอถึงห้านาทีใช้เวลาสามนาทีก็ได้แต่ว่า
เร็วดี
<coughs> ก็ก็กังวลไหมก็กังวลนะครับเพราะว่าถ้าประชาชนใช้เยอะขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราคิดว่าช่วงพีคเอาขึ้นเยอะกว่ายี่สิบ
ใช่ใช่ถูกต้องเพราะว่าอ่ะผมผมก็เคยนะฮะ
นะ
คุณอูเคยขึ้นไหมฮะ
ขึ้นครับ
ช่วงช่วงช่วง rush hour ช่วง
ครับ
เร่งด่วนดรตั้นเคยขึ้นไหมฮะ
ขึ้นครับขึ้น
รอสามเที่ยว
ถูกต้องผมจะตัวเลขนี้เลยฮะสามเที่ยวและเที่ยวที่สามไม่ได้ขึ้นง่ายๆด้วยนะบางทีคือที่เราเคยเห็นในที่เขาบอกว่าต้องกระโดดเข้าไปอ่ะแล้วก็แบบเข้าไปก่อนเถอะอย่างเงี้ยไม่งั้นมันไม่ได้ไปอย่างเงี้ยมันมันมีอยู่จริงซึ่งอันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันอยู่แล้ว แล้วถ้าลดราคาขึ้นมาผมว่ามันต้องแน่นขึ้นก็คงก็คงต้องต้องต้องปรับแบบสอดรับเลยทันทีเหมือนกันผมคิดว่าก็จำเป็น
ครับ ครับทีนี้ทีนี้ถ้ามันเพิ่มจำนวนเที่ยวแล้วนะครับมันก็จะไม่มีผู้โดยสารตกค้างนะครับแล้วก็ถี่ความถี่มันเยอะขึ้นเราอาจจะสามเที่ยวเหมือนเดิมแต่เรารอสามครั้งเหมือนเดิมแต่เราใช้เวลาลดลงจากเดิมเที่ยวหนึ่งห้านาทีต้องรอสิบห้านาทีเหลือแค่เก้านาที
ครับ
นะครับก็ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าว่าจะเป็นอย่างไรได้บ้างแต่เราก็กังวลแต่ถ้าทำได้อย่างนี้จริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะเพราะว่า
ครับ
มันสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับเมืองใหญ่ๆก็เป็นหมด
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
โตโตเกียวเยอะกว่านี้
อ่าโตเกียวก็เป็น
นิวยอร์กนิวยอร์กก็เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำของเรายังมีความเรื่องเรื่องของความเป็นระเบียบมากกว่าแต่ถ้าเป็นแบบนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือ
อืม
คนที่มาขึ้นเยอะขึ้นถนนข้างล่างมันโล่งขึ้น
ครับผมอืม
คุณอาจจะแลกมาด้วยว่าพอคุณลงมาเสร็จปั๊บไป feeder กลับบ้านเร็วขึ้นก็ได้
โล่ง แต่แต่แต่ไม่ได้แปลว่าเพราะฉะนั้นยอมรับเสถอะให้มันแน่นนะฮะหรือแบบเมืองอื่นในโลกเขาแน่นกันนะอย่าบ่นผมคิดว่าถ้าเราถ้าเราทำให้มัน
เราก็ต้องแก้ไข
แก้ไขได้มันก็ย่อมดี
ครับทีนี้ก็คือว่าคือผมคิดว่าในการปฏิปฏิรูปเรื่องนี้ต้องคำนึงถึงสามส่วนเนาะอันที่หนึ่งก็คืออุบัติเหตุรถติดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับในส่วนของอุบัติเหตุเนี่ยหมายความว่าคือพอคนเยอะเนี่ยนะครับผมคิดว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยมีผลอย่างมากในการที่จะคอยอำนวยความสะดวกคอยจัดการนะครับผู้โดยสารที่รอรถไฟฟ้านะครับรวมถึงบางสถานีที่อาจจะยังไม่มีนะครับเครื่องกั้นนะครับระหว่างตัวประตูกับตัว
ครับ อือหือ
ชานชาลานะครับอันนี้ผมก็ต้องต้องใส่ใจเป็นอย่างมากในเรื่องความปลอดภัยเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากการที่มีผู้โดยสารมาใช้บริการเยอะขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้คือในส่วนอุบัติเหตุนะครับซึ่ง
อืมอืม
แน่นอนว่ามันมันในช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีความ ชุลมุนวุ่นวายกันพอสมควรแล้วนะครับ
อืมอืม
อันที่สองก็คือรถติดนะครับผมเข้าใจว่าทางสนขเองเนี่ยก็มีกล้อง เอ ไอ นะครับในการที่จะคอยมอนิเตอร์ดูว่า ก่อนทำยี่สิบบาทตลอดสายกับตอนทำยี่สิบบาทเนี่ยนะครับ
อันนี้คือประเมินผลแล้ว
ประเมินว่าการจราจรติดขัดในกรุงเทพเนี่ยเป็นอย่างไรคนใช้รถส่วนบุคคลในช่วง peak hour นะครับช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยน้อยลงหรือไม่นะครับความเร็วในถนนเส้นหลักนะครับที่มี รถเมล์วิ่งผ่านเนี่ยครับมันมันสามารถทำความเร็วเพิ่มขึ้นได้ไหมนะครับจากการที่คนอาจจะลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลลงนะครับ
อืม ครับผม
อันที่สามเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
ครับ
เข้าใจเหรอครับว่าการใช้เครื่องรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยมันทำให้เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะครับในการทำให้เกิด
พี เอ็ม สองจุดห้า
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับผมว่าอันนี้ก็ต้องมีการประเมินนะครับว่าพอทำนโยบาย ยี่สิบบาทเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงหรือไม่ลดลงในช่วงเวลาใดบ้างนะครับหรือว่ามันมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอันนี้ก็ก็ผมว่าต้องทำหลายๆอย่างควบคู่กันไปนะครับนอกเหนือจากเรื่องมาตรการด้านราคานะครับ
ครับผม
ผมผมต้องขอบคุณอาจารย์อู๋มากเลยแล้วจริงๆได้ส่ง อินโฟกราฟิกอันหนึ่งให้ทางทีมงานนะครับก็คือ ประโยชน์ที่เราได้รับเนี่ยมันมันมันไม่ใช่แต่เรื่องของการลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
มีการคำนวณนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรา ใช้จ่ายเงินเพื่อการนี้เนี่ยที่คุณอั๋นบอกว่า ห้าพัน ถึง แปดพัน ล้านเนี่ยนะครับประชาชนได้ประโยชน์ประเทศไทยได้ประโยชน์เท่าไหร่รู้ไหมฮะ
ครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน ล้าน
อืมมันมันมาจากยังไงประมาณไหน
มีตัวเลขนะครับที่ที่ส่งให้ทางทีมงานนะครับว่า
ครับ
ค่า ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางทางรถนะครับหรือที่เรียกว่า บี โอ ซี เนี่ยประหยัดรวมกันไปนะแต่ละสีแต่ละสายนะครับประหยัดเวลาในการเดินทางนะครับ แล้วก็ เรื่องของมูลค่าอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เรื่องของการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ค่าคืนความสุขของพี่น้องประชาชน รวมแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ล้าน
อืมหนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะ
สองหมื่น
สองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันกว่าล้าน
แปดร้อยสิบสอง
อืม
ล้านนะครับ
โอ้
ครับ
ครับผมอ่ะผมผมเห็นด้วยฮะเพราะผมคิดว่า เรื่องของค่าครองชีพของประชาชนคนไทยในปัจจุบันเยอะมากเกือบครึ่งสูงมากๆอยู่ที่เรื่องของการเดินทาง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการเดินทางที่ บางครั้งจ่ายแพงแล้วยังทุลักทุเลกันไปอีกนะครับอ่ะก็ ต้องติดตามกันสำหรับเรื่องนี้นะครับผมย้อนกลับมาสักนิดนึงได้ไหมครับผมคิดว่ามันมันมันเป็นประเด็นที่หลายคนอาจจะยังคาใจอยู่นะเรามีเผื่อไว้บ้างไหมฮะว่า เงินอุดหนุนจะไม่พอ เราเรามีคิดถึง scenario นั้นไหมฮะว่ามันเป็นไปได้นะแล้วถ้ามันไปถึงขั้นนั้นนี่ผมหรือผมมองอุ้ยคุณอ่านมองโลกในแง่ร้ายเกินไปแล้วอะไรเงี้ย
ตอนนี้ที่ดูกันอยู่นะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจได้แน่นอนก็คือสองปีแรกเนี่ยยังไงยังไงก็เตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวดู
ครับ
feedback นะครับแล้วก็ ดูการการบริบทต่างๆอีกครั้งหนึ่งแต่สองปีแรกเนี่ยนะครับด้วยเงินสะสมของรฟมนะครับกับเงินต่างๆที่ที่เตรียมไว้เนี่ยสองปีไม่มีปัญหาครับ
อืมครับผมนะครับ
ครับแล้วผมผมเข้าใจว่าตอนที่ทาง รัฐบาลมีนโยบายให้ขึ้นรถเมล์ฟรีรถไฟฟ้าฟรีเจ็ดวันช่วงที่มี พี เอ็ม สองจุดห้าเยอะๆเองเนี่ยรัฐบาลก็ใช้งบกลางในส่วนของรายจ่ายฉุกเฉิน
อืม ครับ
ในการที่จะนำเงินงบกลางเนี่ยมา อุดหนุนนะครับแล้วก็จ่ายให้กับทางผู้ประกอบการนะครับรถไฟฟ้าแล้วก็ทางขสมกนะครับเพราะฉะนั้นก็
อุดหนุน
จริงๆก็งบกลางก็น่าจะเป็นเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการที่จะใช้งบประมาณในการทำโครงการครับ
อืม ครับผมนะครับอ่ะสองปีแรกยังไงก็รอดนะครับแต่ว่าคือคือผมที่ผมถามผมบอกว่าเอาเดี๋ยวเราต้องใช้งบกับ feeder อีกนะอ่าโอเคเราอาจจะพอคนมันเยอะขึ้นเป็นไปได้ว่าร้านค้าการ ให้เช่าอะไรกันต่างๆตรงส่วนนี้เราอาจจะต้องหาทาง รายได้อื่นหรือป้ายโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะที่โมเดลของหลายๆประเทศเขาทำกัน
ครับป้ายค่าป้ายโฆษณาก็เหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยในสัญญาต่างๆนะครับถ้าสมมุติว่ามีคนใช้เยอะขึ้นก็มีคนเอ่อเอ่ออยากจะมาทำการประชาสัมพันธ์เรื่องของป้ายโฆษณามากขึ้นนะครับ
ครับผม
ในการลงทุนทำเรื่องของป้ายโฆษณาต่างๆเนี่ยรัฐได้ส่วนแบ่งด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอื อืมอืม
แล้วเราเราก็จะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยกลับเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ อ่าอ่าเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีตรงส่วนอื่นๆที่อ่าเป็นเป็นรายได้เข้ามานะครับส่วนเรื่อง congestion charge คิดผมเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็วคงเกิดเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ควรมาคุยกันตอนนี้เพราะว่าเราน่าจะต้องทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นก่อนและเห็นผลก่อน
ครับ
ถึงจะมาพูดตรงนั้น
เวลาเวลาเกิดขึ้นนะครับโมเดลต่างประเทศเขาบอกพอเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยรัฐบาลโดนว่าก่อน
อืม
แต่พอครบสามปีพอคนใช้ ลดน้อยลงประชาชนจะชื่นชม
ครับ
แล้วจะกลับเป็นบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะต้องใช้ ความกล้าในการตัดสินใจนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเตรียมความพร้อม
อืม
ครับ
ครับผมอ่ะอืมอาจารย์อู๋อยากเสริมตรงไหนไหมฮะ
ครับก็ผมว่าในส่วนของสถานีครับที่มีคนใช้บริการเยอะเนี่ยผมว่าก็ควรที่จะมีแผนในการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นในการที่จะเปลี่ยนจากบันไดนะครับเป็น
ครับ บันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนไฟฟ้านะครับเพราะว่าจะได้
เห็นด้วยฮะ
ผมว่า พอคนใช้เยอะขึ้นเนี่ย บันไดเลื่อนอาจจะไม่พอแล้วสำหรับทางขึ้นทางลงสำหรับหนึ่งสถานีนะครับก็อันนี้ผมว่าในส่วนของตัวสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยก็น่าจะต้องมีการ
ครับผม ยังไงก็คงต้องมีการปรับบ้าง
พัฒนาและก็ปรับปรุงด้วยใช่ครับ
อันอันอันนี้ก็เห็นด้วยนะ
ใช่
ในในฐานะที่ก็ใช้อยู่นะฮะคือผมอาจจะไม่ได้บอกผมใช้ทุกวันเนี่ยแต่ทุกครั้งที่ใช้เราก็จะเห็น เห็นว่ามันก็มีปัญหาแล้วก็ในหลายๆครั้งครับมันบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้ผมรู้สึกว่าบันไดเลื่อนมักจะอยู่ไกล <laughs> บันไดคนเดินมักจะอยู่ตรงจุดที่เราจะต้องใช้แล้วบอกว่าถ้าจะขึ้นบันไดเลื่อนต้องเดินไปขึ้นตรงนู้นตั้งแต่ที่ผมบันไดเลื่อนน่าจะอยู่ตรงนี้สิอย่างเงี้ยเป็นต้นเป็นต้น
มันมันก็ต้องมีการปรับปรุงตลอดนะครับแล้วก็เข้าใจว่าสถานที่อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยคือรถไฟฟ้าเนี่ยมันเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นบริบทมันเปลี่ยนไปปรับไปนะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องมีการ revise แล้วก็ปรับปรุงตลอดตลอดตลอดเวลานะครับทีนี้ผมมีประเด็นอันหนึ่งนะครับสืบเนื่องจากเรื่องของการเปิดลงทะเบียนซึ่งซึ่งเราลงทะเบียนกันวันนี้นะครับก็มี
ครับ
มีสองสาม คำถามมานะครับอาทิเช่น สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็น ผู้สูงอายุ
อืม
ส่งไลน์กัน
อ่า
บอกว่าอย่าไปลงทะเบียนเลยยี่สิบบาทเพราะว่าถ้าลงทะเบียนแล้วจะเสียสิทธิ์เพราะเดิมทีเขาได้สิทธิ์
เพราะผู้สูงอายุได้ลดครึ่งหนึ่ง
ได้ลดครึ่งราคาอยู่นะครับต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
อืม
มีความผิดพลาดอยู่ สองสาม อันในข่าวอันนี้นะครับซึ่งซึ่งผมก็มองเรียกข่าวนี้ว่าข่าว
เอาใหม่มีความเข้าใจผิดในข่าวนี้อยู่ถูกไหมฮะโอเค
ต้องต้องเรียกว่าเป็นข่าว fake news
อืม
หนึ่งก็คือการที่คุณลงทะเบียนสิทธิ์ยี่สิบบาทไม่ได้ทำให้คุณเสียสิทธิ์ใดๆนะครับ
มันไม่ไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องเลือก
เอ่อเอ่อเลือกได้นะครับก็คือพอคุณไปลงทะเบียนยี่สิบบาทคุณก็จะสามารถใช้สิทธิ์ยี่สิบบาทในขณะเดียวกันใบเดิมนะครับซึ่งคุณได้ลดครึ่งราคาอยู่แล้วคุณจะใช้ใบนั้นก็ได้นะครับกลับกลายเป็นการขยายโอกาส
ครับ อืม ครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนที่ที่เป็นผู้สูงอายุนะครับว่าจะเลือกใบใดใบหนึ่งจะเลือกใช้ใบไหนณ วันนั้นๆก็ได้วันนี้ฉันเดินทางสั้นๆฉันอยากจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ก็ได้
อันนี้ถูกกว่าก็ใช้อันนี้สิแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ต้องอยากให้มองถึงเรื่องของโครงการ ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ยเหมือนเป็นหนึ่งโปรโมชั่น
ครับ
ที่รัฐบาลหยิบยื่นให้เฉพาะคนไทย
อืม
ให้คุณเนี่ยได้เลือกใช้แล้วก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายของคุณลดค่าครองชีพของคุณ
ครับผม
เรื่องที่สองก็คือเรื่องของเด็ก
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้ปัญหาบอกว่าทำไมเด็กจะต้องไปยืนยันตัวตนต้องไปยืนยันการลงทะเบียนต่างๆ
ที่บอกอายุต่ำกว่าสิบขวบถึงจะมีบัตรประชาชนแล้วก็ตาม
อ่าเพราะว่าทุกคนเกิดมามีมีเลขประจำตัวประชาชนหมดแต่ทำไมต่ำกว่าสิบขวบเนี่ยยังจะต้องไปยืนยันตัวตนเป็นเพราะว่ามันมีกฎหมาย พี ดี พี เอ เด็กไม่สามารถทำสัญญาใดๆได้นะครับ
อืม ครับผม
จะต้องมีพ่อแม่ผู้ปกครองรับทราบด้วยเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองต้องจูงมือพาน้องเนี่ยนะครับไปที่สถานีนะครับ
อืม
ไม่ใช่ตอนนี้นะครับจะอีกจะอีกประมาณสองสัปดาห์ไปที่สถานีนะครับเพื่อที่จะทำการผูกบัตรนะครับยังไงน้องก็ต้องมีบัตร
อีกสองสัปดาห์อืม
Rabbit ยังไงน้องก็ต้องมีบัตร อี เอ็ม
อี
วี
อ่ะแต่ว่าไอ้บัตรที่เป็น อี เอ็ม วี อันเนี้ยก็คือถ้าสิบขวบอาจจะยังไม่มีบัตรมั้งฮะอาจจะต้องเป็นบัตรผู้ปกครองไหมฮะ
เป็นบัตรผู้ปกครองก็ได้หรือผู้ปกครองไปทำบัตรเสริมก็ได้หรือไปทำบัตรเดบิตก็ได้
ครับ อ๋อ อ่าอ่า
อันนั้นก็คือไปไปทำกับที่ธนาคารนะครับแล้วเอาบัตรสองใบนั้นนะเอามาผูกกับเลขบัตรประชาชนของน้องนะครับ
ครับ ที่ที่ตัวสถานี
ที่สถานีซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับในการ
ครับ อืม
ดูว่าน้องอายุเท่าไหร่นะครับสูติบัตร
มันมันได้ทุกสถานีไหมฮะหรือต้องเป็นสถานีหลักเท่านั้น
ได้ ถ้าไปสถานีหลักในช่วงไม่ใช่ peak hour ก็จะ ง่ายมากขึ้นนะครับเช่น
อ่าอ่า
เสาร์อาทิตย์นะครับ
อ่าอ่า
ที่ที่น้องๆเขาอาจจะว่างหน่อยสะดวกหน่อยนะครับก็ไปไปตามที่สถานีต่างๆได้นะครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ครับผมนะฮะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าน้องๆความสูงไม่เกินเก้าสิบเซนไม่ต้องลงทะเบียนนะครับเข้าฟรีอยู่แล้ว
ถ้าไม่เกินเก้าสิบเซนเข้าฟรีอยู่แล้ว
เดินผ่านไปได้เก้าสิบเซนเนี่ยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเนี่ยเห็นว่าไม่เกินเก้าสิบเซนเข้าฟรีอยู่แล้ว
ครับแต่ว่าเด็กๆผมผมถามเผื่อนะเผื่อผมคนคิดไม่ออกเอ่อเด็กๆยังไม่มี สมาร์ทโฟนก็แปลว่าเขายังไม่มีทางลัด
ครับ
ถ้ายังไม่มีทางลัดแล้วเอาไปผูก เอ่อเวลาเวลาเราใช้จ่ายปกติเวลาใช้จ่ายเราไม่ได้เปิดแอปทางลัดแล้วไปปิ๊บถูกไหมฮะ
ไม่ต้องครับ
เราก็ยังใช้ Rabbit เหมือนเดิมเรายังใช้ตัวไอ
ใช้บัตร
อี เอ็ม วี เหมือนเดิมเช่นถ้าอ่านใช้
อ่าใช้บัตร
credit card ผมก็ยังใช้ credit card หรือ Rabbit เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันจะชาร์จบัตรที่ผูก
ครับ
ทางลัดเป็นเหมือนแค่แพลตฟอร์มที่ทำหน้าที่ในการผูกมันเชื่อมระบบให้ถูกไหมฮะเป็นตัวกลางแต่ถึงเวลาเราจะขึ้นเราหยิบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
Rabbit Card ออกมาแล้วเราหยิบ credit card ของเราออกมาแล้วปิ๊บแต่มันจะเก็บเราแค่ยี่สิบบาท
ถูกครับ
ครับผม
ก็ บัตร Rabbit เนี่ยนะครับก็จะใช้ได้ ทั้งหมดเนี่ยสายสีเขียวหลักๆสายสีเขียวสายสีทองนะครับแล้วก็สายสีชมพูกับสายสีเหลืองก็ใช้ได้
อืม อืม
สายสีชมพูกับสายสีเหลืองเนี่ยใช้ได้สองบัตร นะครับ
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือตัว อี เอ็ม วี อี เอ็ม วี ก็คือบัตรที่มันมีสัญลักษณ์อย่างเงี้ยฮะ
ที่มีลักษณะคล้ายคล้าย Wi-Fi
อ่าคล้ายๆ Wi-Fi เนี่ย contactless
อ่าอ่าอ่าครับ
นะครับก็คือเอาบัตร
อ่า คือปิ๊บได้อะบัตรที่มันปิ๊บได้ตอนนี้เวลาเราซื้อของแล้วแปะแล้วมันดังปิ๊บปิ๊บได้อย่างเงี้ยฮะ
ครับซึ่งซึ่งเราก็เอาบัตรตัวนี้เนี่ยเอาไปผูกนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็มีถือบัตรแค่สองใบนี้เขาเข้าสายที่มันมันต้องใช้
อืม
Rabbit เขาเอา Rabbit ตัดแล้วก็จะไปตัดเงินนะครับ
ครับ อืมครับผมเอาจริงๆผมหมดคำถามแล้วนะผมผมรู้สึกว่ามันก็ก็ชัดเจนนะตอนนี้ก็คืออยากให้มันเริ่มต้นเร็วที่สุดนะฮะคำถามอะ เมื่อไหร่เราจะสามารถใช้บัตรแค่ใบเดียวแล้ววิ่งได้ทุกสีมี plan ไหมฮะอย่างเช่น Rabbit ไปได้หมดเลยขี้เกียจพกหลายใบจังเลยถ้าบังเอิญผมจะต้องข้ามหรือผมใช้ อี เอ็ม วี แล้วได้ทั้งหมดเลย
แล้วมองจะทำให้ดีกว่านั้นอีกก็คือหลังจากที่พรบตรวจร่วมออกมาจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจร่วมนะครับแล้วคณะกรรมการตรงนี้จะต้องมาศึกษาละว่าจะใช้บัตรเทคโนโลยีแบบไหนเพราะบัตรสองใบนี้ใช้เทคโนโลยีไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วที่จำเป็นต้องใช้บัตรสองใบเป็นเพราะเครื่องอ่าน
อืม
ตอนนี้เครื่องอ่านมันยังอ่านของใครของมันอยู่นะครับจำเป็นจะต้องลงทุนทำทำเครื่องอ่านใหม่แต่เรายังมองตอนนี้มองก็คือ อีกหน่อยเนี่ยคงเลิกใช้บัตร นะครับ
อืม
ใช้มือถือเอานะครับถ้าเป็นประเทศจีนเขาจะเจน คิว อาร์ code แล้วก็เอา คิว อาร์ code แตะแล้วก็ไปได้เลยนะครับและหรือจะใช้ลายนิ้วมือถ้าใช้ลายนิ้วมือคนไม่ต้องพกอะไรเลยคุณแค่พกนิ้วคุณไปและหรืออาจจะเป็นเรื่องของระบบการสแกนใบหน้า
ครับ อืม อืมอืม
เพื่อที่คุณเดินผ่านไปปั๊บเขารู้ตัวตัวตนของคุณเลยนะครับซึ่งทั้งหมดตรงนี้หลังจากที่ตั้ง คณะกรรมการตรวจร่วมขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่พรบผ่านสมมติพรบผ่านไปปีนี้คณะกรรมการอาจจะใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งปีในการศึกษาเลือกว่าจะเอาอะไรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปีเจ็ดสิบคิดว่าจะต้องมีแค่เทคโนโลยีเดียวนะครับ
ครับโอเคอีกอันนึงผมเห็นตัวเลขแต่ผมยังไม่ได้ถามคือเขามีตัวเลขอันนึงคือสามสิบนาทีกับหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีผมตั้งใจเดี๋ยวผมจะมาถามในนี้เลยฮะมันคือตัวเลขอะไรฮะ
ครับทุกวันนี้เนี่ยเรามีรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายอยู่แล้วนะครับในสองสี
ครับสองสายสองสีสองสี
ก็คือสีม่วงกับสีแดง
ครับ
เวลาคุณออกจากสายสีแดงออกมาแล้วคุณจะไปต่อสายสีม่วงก็คือออกจากสายสีแดงมาละ
ซึ่งมันต้องออกเลยก็คือต้องออกลงมาบนถนนเดินเท้าไปอย่างนี้เลยอะ
ต้องออก เราก็กำหนดบอกว่าถ้าเกิดคุณออกมาที่จุดเชื่อมต่อแล้วนะต้องเฉพาะที่จุดเชื่อมต่อนะฮะแล้วคุณไปจุดเชื่อมต่ออีกอันหนึ่งให้เวลาเนี้ยเดินตรงเนี้ย สามสิบนาที
อืมจุดเชื่อมต่อสามสิบนาที
เออ เออเออเพราะถ้าสมมุติเราให้เวลาน้อยเดี๋ยวเขาก็จะบอกโอ้เดินไกลติดนู่นติดนี่นี่เราก็เลยให้เวลาไว้ที่สามสิบนาทีนะครับเอ่อพอคุณไปแตะบัตรที่สายสีม่วงอีกอันหนึ่ง
โอ้ยรีบมากเลยหอบอืม
แตะบัตรจริงอะไรจริงแต่เงินถูกคิดแค่สายสีสายสีแดงครั้งแรกไม่เกินยี่สิบบาท
อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีเวลาให้สามสิบนาทีพอเมื่อเราใช้ทั้งระบบก็เหมือนกันนะครับถ้าประชาชนออกจากสายหนึ่งแล้วไปต่ออีกสายหนึ่ง
อืม
เน้นย้ำอีกทีนึงนะครับต้องเป็นที่จุดเชื่อมต่อสองสายเท่านั้น
จุดเชื่อมต่ออันนี้คือ interchange อย่างนี้แล้วฮะ interchange โอเคครับผม
interchange ใช่ใช่ใช่เท่านั้นนะครับส่วนคำว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีหรือว่าสามชั่วโมงนี่คืออะไรคือคุณขึ้นรถไฟฟ้าแล้วอ่ะคุณอยู่ในระบบทั้งหมดเนี่ยคุณไปเชื่อมต่อไปตามที่ต่างๆเนี่ยรวมกันเนี่ย
กว่าจะไปถึงปลายทางของคุณนี่ให้ต้องหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะ
สามชั่วโมงเนี่ยยังไงก็ต้องถึงอยู่ละ
เผื่อนั่งรถเล่นทะเลาะกันจีบกันให้ต้องหนึ่งร้อยแปดสิบนาที
ครับก็ก็จะให้อยู่อยู่ว่าไม่เกินตรงนี้ระบบก็จะตัดเป็นถือว่าเป็นหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบคือยี่สิบบาทแล้วนะถ้าเกินจากนี้ก็จะตัดเกินละโอเคครับ
แต่คำถามถัดไป ก็คือแล้ววันหนึ่งใช้ได้กี่สิทธิ์
อ่ะ
กี่สิทธิ์ก็ได้ครับ
กี่สิทธิ์ก็ได้
เช้าตรู่คุณอาจจะเดินทางไปที่หนึ่งเสีย ยี่สิบ บาทละสายๆคุณกลับมาคุณเสีย ยี่สิบ บาท เที่ยงเที่ยงเย็นๆคุณไปอีกที่หนึ่งก็แค่ ยี่สิบ บาท เย็นๆมากี่ครั้งก็ได้นะครับ
อืมอืมครับผม